สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกจากชุดข้อมูลที่เรามีนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องของ Errol Musk ครับผม คือเป็นบุคคลที่น่าสนใจมาก แล้วก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งนะฮะ เขาเป็นทั้งวิศวกรที่เก่งมากๆเลย แล้วก็เป็นพ่อของ Elon Musk ด้วย คนที่แบบทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้เลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่อืมซับซ้อนจริง ๆ นะคะ เพราะว่าในแง่หนึ่งเนี่ยเออโรก็เหมือนส่งต่อความสามารถทางวิศวกรรมที่แบบ โอ้โห สุดยอดมากให้ลูกชาย แต่อีกด้านหนึ่งตัวอีลอนเองกลับเคยพูดถึงพ่อแบบแรงมากนะคะ ใช้คำว่าคนชั่วร้ายเลย ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทถอดความวิดีโอ YouTube ชื่อ Errol Musk The Brilliant Evil Father of Elon Musk ของช่อง Newsthink ค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าข้อมูลพวกนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์พ่อลูกคู่นี้บ้าง แล้วเออโรมีอิทธิพลต่ออีลอนยังไง
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเราเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลพื้นฐานก่อนเลย Errol Musk นี่เขาพื้นเพเป็นใหญ่ครับ
ข้อมูลบอกว่าเกิดที่พริทอเรียค่ะแอฟริกาใต้ คุณพ่อของเขาเป็นทหารผ่านศึก ส่วนคุณแม่เป็นชาวอังกฤษ มาจากครอบครัวที่ อืม ค่อนข้างมีชื่อเสียงเรื่องความฉลาดนะคะ
อ๋อ ก็คือมีพื้นฐานครอบครัวที่ส่งเสริมเรื่องความเก่งอยู่แล้ว
น่าจะอย่างนั้นค่ะ แล้วเขาก็โตในละแวกเดียวกับเมย์ฮอลเดมัน ซึ่งก็คือเมย์มัสก์คุณแม่ของอีลอนนั่นเอง ตอนนั้นเธอเป็นนางแบบแฟชั่นที่ดังเหมือนกัน แล้วก็เป็นนักโภชนาการด้วย เออรอนี่เขาเอ่อหลงใหลในตัวเมย์มาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ข้อมูลที่เมย์เล่าให้แอชลีย์แวนส์นักเขียนชีวประวัติฟังเนี่ย บอกว่าเออรอลมุ่งมั่นมาก จะจีบจะแต่งงานกับเมย์ให้ได้
เฮ้ย ฟังดูคุ้นๆเลยครับ ไอความมุ่งมั่นแบบไม่ยอมแพ้เนี่ย เหมือนเหมือนที่จัสตินวิลสันภรรยาคนแรกของอีลอนเคยเล่าเลยว่า ตอนอีลอนจีบเธอที่มหาลัยก็ตื้อสุดๆ ไม่ยอมรับคำว่าไม่เลย เหมือนเป็นกฎเหล็กส่วนตัวเลยประมาณนั้น
เออจริงด้วยค่ะ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจนะคะ ไม่รู้ว่าบุคลิกแบบนี้มันส่งต่อกันมา หรือว่าเป็นลักษณะที่อ่าทั้งคู่ชื่นชมกันแน่ หลังจากเออร์รลกับเมย์แต่งงานกันประมาณ เก้า เดือน อีลอนก็เกิดค่ะ แล้วเหมือนว่าเออร์รลจะเห็นแววความพิเศษของลูกชายคนนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
เห็นแววอะไรเหรอครับ
เขาเคยให้สัมภาษณ์รายการวิทยุที่แอฟริกาใต้ค่ะเล่าว่าตอนอีลอนอายุแค่ สามถึงสี่ ขวบเอง เคยถามคำถามที่แบบลึกมาก ถามว่าโลกทั้งใบอยู่ที่ไหน อะไรแบบนี้ค่ะทำให้เขารู้สึกว่า โห เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
โอ้โหสามสี่ขวบถามคำถามนี้แล้วเหรอครับ สุดยอดเลย แล้วชีวิตครอบครัวตอนนั้นเป็นไงครับ แบบ ฐานะทางบ้านอะไรแบบนี้
ก็ดูดีเลยค่ะ ชีวิตในพริทอเรียค่อนข้างสุขสบาย Errol นี่ประสบความสำเร็จมากนะคะ เป็นวิศวกรไฟฟ้า เครื่องกล และเขาทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ด้วย ตัว Elon เองก็ยอมรับว่าพ่อมี ไอ คิว สูงมากจริง ๆ แล้วก็เก่งเรื่องวิศวกรรมมาก
จุดนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะเหมือนว่าความสามารถของพ่อเนี่ย มันส่งผลโดยตรงกับ Elon แล้วก็คิมบอลน้องชายด้วย
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย คือ Errol ไม่ได้แค่เก่งอย่างเดียว แต่เขาถ่ายทอดให้ลูกด้วย พา Elon กับคิมบอลไปไซต์งานก่อสร้างตลอดเลยค่ะทำให้เด็กๆ ได้เรียนรู้งานจริง ตั้งแต่ก่ออิฐติดตั้งประปา เดินสายไฟอะไรพวกนี้
โอ้คือให้เรียนรู้แบบลงมือทำจริง ๆ ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นทักษะที่แบบล้ำค่ามากแล้วก็หาได้ยากนะคะ ในครอบครัวทั่วไป เป็นรากฐานสำคัญเลย
อืม แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนเรื่องคอมพิวเตอร์ เรื่องเทคโนโลยี ซึ่ง Errol ก็มีบทบาทอีกใช่ไหมครับ
มีบทบาทสำคัญเลยค่ะ ตอน Elon อายุประมาณ สิบเอ็ด ขวบ ก็เริ่มสนใจคอมพิวเตอร์ ซึ่งตอนนั้นมันยังใหม่มาก ๆ นะคะ Errol เห็นแววก็สนับสนุนเลย พาไปที่ University of the Witwatersrand ในโจฮันเนสเบิร์กเพื่อหาคอร์สเรียนให้
แต่เดี๋ยวนะครับ ตอนนั้น สิบเอ็ด ขวบเองยังเด็กไปสำหรับคอร์สมหาลัยใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ค่ะ อายุไม่ถึงเกณฑ์ แต่ Errol ก็เอ่อใช้เส้นสายใช้ connection ในวงการวิศวกรรมของเขานั่นแหละค่ะ ช่วยจน Elon ได้เข้าเรียน มีเรื่องเล่าเล็กๆ น้อยๆ ที่ Errol เล่าเองนะคะ ว่าเขาทิ้ง Elon ไว้ที่คลาส สาม ชั่วโมง พอถึงเวลารับกลับ อ้าว ทุกคนออกมาหมดแล้ว Elon ยังไม่ออกมา
อ้าว แล้วไปเจอที่ไหนครับ
เขาก็เดินตามเข้าไปในห้องค่ะ แล้วก็เจอภาพที่แบบน่าทึ่งมาก คือ Elon ถอดเสื้อนอก พับแขนเสื้อกำลังยืนอธิบายอะไรบางอย่างให้พวกอาจารย์ฝรั่งตัวสูงๆ ฟังแบบจริงจังมาก พอ Errol เดินเข้าไปอาจารย์คนหนึ่งน่าจะเป็น professor ก็พูดเลยว่า เด็กคนนี้ต้องมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเอง Errol ก็เลยไปหาซื้อมาให้ โชคดีได้ส่วนลดด้วยนะ <laughs> หัวเราะเบาๆ
โอ้โห นี่คือจุดกำเนิดเลยสินะครับ การเดินทางสู่โลกดิจิทัลของ Elon พอได้คอมมาเท่านั้นแหละ เขาก็แบบหมกมุ่นเลยใช่ไหมครับ สอนตัวเองเขียนโปรแกรม
ใช่ค่ะ สอนตัวเองจนเก่งมาก เก่งขนาดที่ว่าตอนไปทดสอบความถนัดคอมพิวเตอร์ที่ University of Pretoria เนี่ย ได้ A+ เลย จนมหาลัยต้องขอสอบใหม่ เพราะไม่เคยมีใครได้คะแนนสูงขนาดนี้
สุดยอดพรสวรรค์จริง ๆ แล้วก็ได้รับการส่งเสริมที่ดีด้วย แต่ฟังดูเหมือนครอบครัวอบอุ่น ส่งเสริมลูกดี แต่ทำไม Elon ถึงพูดว่าวัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน แล้วก็ชี้ไปที่พ่อเป็นหลักล่ะครับ
อืม นั่นสิคะ คือภาพมันดูดีมาก ๆ ในช่วงแรก แต่จุดแตกหักสำคัญเลยก็น่าจะเป็นตอนที่ Errol กับเมย์หย่าร้างกันค่ะ ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบเก้า ตอนนั้นอีลอนประมาณ แปด ขวบ คุณเมย์เคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอหนีออกมาจากความสัมพันธ์ที่เรียกว่า abusive relationship นะคะ ซึ่งคำนี้มันก็สื่อถึงความรุนแรงนะคะ ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือจิตใจ
การตัดสินใจออกมาของเมย์นี่ก็ส่งผลกระทบเยอะเลยนะครับ ข้อมูลเล่าว่าเธอต้องลำบากมาก มีตอนหนึ่งที่ลูกทำนมหก เธอก็ร้องไห้เลยเพราะว่าไม่มีเงินพอจะซื้อกล่องใหม่ได้วันนั้น ต้องทำงานหลายอย่าง ซื้อเสื้อผ้ามือสอง ทำอาหารถูกๆกิน
ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปเลย ซึ่ง อืม ก็น่าจะสร้างความทรงจำที่ฝังใจให้อีลอนไม่น้อย แต่เรื่องมันซับซ้อนไปอีกค่ะ คือหลังจากหย่ากันไปประมาณ สองถึงสาม ปี อีลอนตัดสินใจย้ายไปอยู่กับพ่อ
อ้าว ย้ายไปอยู่กับพ่อเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เขาบอกว่าสงสารพ่อที่อยู่คนเดียวค่ะ แต่เป็นการตัดสินใจที่เขาบอกทีหลังว่าเสียใจที่สุดเลย
เสียใจถึงขั้นไหนครับเนี่ย เพราะคำพูดที่อีลอนให้สัมภาษณ์กับ Rolling Stone นี่ แรงมากจริง ๆ นะครับ เขาเรียกพ่อตัวเองว่ามนุษย์ที่เลวร้ายมาก
ใช่ค่ะ terrible human being เลย แล้วยังบอกอีกว่า คุณนึกภาพไม่ออกหรอก พ่อผมวางแผนชั่วร้ายอย่างรอบคอบ เขาจะวางแผนทำเรื่องชั่วร้าย
และยังเสริมอีกว่าเกือบทุกอาชญากรรมที่คุณพอจะนึกออก เขาทำมาหมดแล้ว เกือบทุกเรื่องเลวร้ายที่คุณคิดได้ เขาก็ทำมาแล้ว โอ้โห
เป็นคำกล่าวหาที่หนักมาก แล้วก็น่าตกใจนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมาจากลูกถึงพ่อ แต่ในบทความเดียวกันนั้น ข้อมูลก็ชี้ว่าอีลอนไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะว่าไออาชญากรรมหรือเรื่องเลวร้ายที่ว่าน่ะมันคืออะไรกันแน่ แล้วเขาก็ยืนยันว่าพ่อไม่เคยทำร้ายร่างกายเขาโดยตรง
การที่ไม่ลงรายละเอียดนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันเปิดช่องให้ตีความได้เยอะเลย แต่มันพอจะมีเหตุการณ์อะไรที่แหล่งข้อมูลพูดถึงไหมครับ ที่พอจะทำให้เห็นภาพพฤติกรรมของเอโรได้บ้าง
มี มีอยู่สองเรื่องหลักๆ ที่ถูกพูดถึงค่ะ เรื่องแรกคือเออรอเคยเล่าเองว่าเขายิงคนที่บุกรุกบ้านเขาที่โจฮันเนสเบิร์กเสียชีวิตไป สาม คน แต่ศาลตัดสินว่าไม่ผิดเพราะเป็นการป้องกันตัว
อืม เหตุการณ์นั้นก็สะท้อนความรุนแรงได้ระดับหนึ่ง แล้วอีกเรื่องล่ะครับ เรื่องนี้ดูจะละเอียดอ่อนมาก
ใช่ค่ะ คือเรื่องที่เขามีลูกกับจานาเบทวีเดนเฮาส์ซึ่งคือเป็นลูกเลี้ยงของเขาเองนะคะ เป็นลูกสาวของภรรยาคนที่สองที่เขาแต่งงานด้วยหลังหย่ากับเมย์
ฮะ จริงเหรอครับ
ค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนจานาโตเป็นพี่ใหญ่แล้วนะคะ เออรออธิบายกับสื่อว่าตอนนั้นจานาเพิ่งเลิกกับแฟน ก็มาหาเขามาปรึกษามาขอให้ปลอบใจ แล้วเหตุการณ์มันก็อืมเกิดขึ้นในห้วงอารมณ์อะค่ะ in the heat of the moment ทำให้มีลูกด้วยกัน
โหอ่ะอ่ะอันเนี้ยมันซับซ้อนมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องศีลธรรม ทั้งความสัมพันธ์ในครอบครัว คือไม่แปลกใจเลยที่ความสัมพันธ์ระหว่างอีลอนกับพ่อจะตึงเครียดขนาดนี้ แล้วทางเออรอเขามีปฏิกิริยายังไงครับ กับคำวิจารณ์แรงๆ จากลูกชาย
เขาก็ตอบโต้ผ่านสื่อเหมือนกันค่ะ อย่าง Daily Mail ของอังกฤษบอกประมาณว่า อีลอนต้องโตได้แล้ว เขาต้องก้าวข้ามเรื่องนี้ไป อะไรทำนองนั้น แล้วก็บอกว่าผมจะไม่ตอบโต้ จะรอจนกว่าเขาจะคืนสติ เขาทำตัวเหมือนเด็ก spoil ที่อาละวาด
โอ้โห ก็แรงมาแรงกลับเหมือนกันนะครับ เหมือนสงครามน้ำลายผ่านสื่อเลย เอาละครับ นอกจากเรื่องความสัมพันธ์ร้าวฉานแล้วเนี่ย ยังมีอีกประเด็นที่ข้อมูลขัดแย้งกันแบบชัดเจนมาก คือเรื่องฐานะการเงินของเออรอลในช่วงที่อีลอนเป็นวัยรุ่นนะครับ
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะสิ่งที่เออรอลอ้างกับสิ่งที่อีลอนเล่าเนี่ยมันมันคนละเรื่องกันเลย เออรอลมักจะบอกว่าช่วงที่อีลอนย้ายมาอยู่ด้วยหลังหย่ากับเมย์เนี่ยเขารวยมาก รวยมหาศาลเลย อ้างว่าความรวยส่วนใหญ่มาจากการทำเหมืองมรกตในแซมเบีย
เหมืองมรกตเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีรายงานจาก Business Insiders อ้างคำพูดเออรอลว่าเป็นเจ้าของเหมืองครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เคยพูดทำนองว่าเรามีเงินสดเยอะมากจนปิดตู้เซฟไม่ได้อะไรแบบนั้น
โห ฟังดูรวยมาก แต่ภาพที่อีลอนเล่ามันตรงกันข้ามเลยนี่ครับ เขาเคยทวีตบอกว่าพ่อไม่ได้เป็นเจ้าของเหมืองมรกตนะ แล้วชีวิตเขาก็ลำบากกว่านั้นเยอะ
ใช่เลยค่ะ อีลอนบอกว่าต้องทำงานพิเศษหลายอย่างเลยเพื่อส่งตัวเองเรียนมหาลัยจนจบ มามีหนี้เป็นแสนดอลลาร์แสนดอลลาร์ ตอนตั้งบริษัทแรก ซิปทู ก็แทบไม่มีเงินทุนเลย คอมพิวเตอร์ยังซื้อได้แค่เครื่องเดียว
แถมยังบอกว่าตอนย้ายจากแอฟริกาใต้มาอเมริกาเหนือ มีเงินติดตัวแค่ประมาณ สองพัน ดอลลาร์เอง
ค่ะ ความแตกต่างมันมันใหญ่มากจริง ๆ ทำให้เราก็สงสัยนะคะว่าใครพูดจริง หรือความจริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ มันยิ่งตอกย้ำความไม่ลงรอย ความตึงเครียดที่ฝังลึกในความสัมพันธ์นี้จริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วเส้นทางการสร้างตัวของอีลอนล่ะครับ หลังจากออกจากแอฟริกาใต้ไปแคนาดาไปอเมริกาจนสำเร็จระดับโลกเนี่ย เอโรเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ การตัดสินใจไปแคนาดาตอนอายุ สิบเจ็ด นี่มันเสี่ยงมากเลยนะ
เสี่ยงมากค่ะ เป้าหมายจริง ๆ ของอีลอนคืออเมริกา ดินแดนแห่งโอกาส แต่เขาเริ่มที่แคนาดาก่อน ซึ่งเป็นบ้านเกิดแม่เขาไปตัวคนเดียวเลยนะคะ ตอนอายุ สิบเจ็ด ไปอยู่กับญาติทำงานแปลก ๆ หลายอย่าง งานฟาร์ม งานโรงเลื่อย ก่อนจะย้ายไปโทรอนโต แล้วในที่สุดก็ช่วยให้แม่กับน้อง ๆ คือคิมเบอร์กับทอสกาย้ายตามมาได้สำเร็จ พวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็ก ๆ ค่าเช่าถูก ๆ ซึ่งคุณเมย์เคยเล่าว่าอีลอนต้องนอนโซฟาเลยค่ะตอนนั้น
ชีวิตช่วงนั้นดูต้องสู้เหมือนกันนะครับ แล้วพ่อเขามองยังไงครับ ให้กำลังใจลูกไหม
ข้อมูลจากฝั่งอีลอนบอกว่าตรงกันข้ามเลยค่ะ พ่อไม่เชื่อเลยว่าลูกจะทำได้ เขาเล่าว่าเออร์รลบอกว่า เดี๋ยวแกก็ต้องซมซานกลับแอฟริกาใต้ภายใน สาม เดือน แถมยังเรียกว่าไอ้โง่ idiot ด้วย
โอ้โห คำพูดนี้บั่นทอนกำลังใจสุดๆเลย แต่กลายเป็นว่าไอ้โง่ในสายตาพ่อวันนั้น กลายเป็นคนที่สร้าง Tesla กับ SpaceX ได้สำเร็จเปลี่ยนโลกไปเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยทัศนคติของ Errol ต่อความสามารถลูกชายดูจะเปลี่ยนไปมาก มีคนเคยถามเขาเร็วๆนี้ว่า เชื่อไหมว่าอีลอนจะไปดาวอังคารได้สำเร็จ Errol ตอบแบบมั่นใจเลยว่า เขาไปถึงแน่นอน ผมไม่เคยสงสัยเลยแม้แต่น้อย
การเปลี่ยนมุมมองนี้ก็น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนอะไร หรืออาจจะเป็นแค่การยอมรับความสำเร็จที่มันเห็นเห็นกันอยู่แล้ว มันก็พาเรากลับไปคิดถึงผลกระทบทางใจที่อีลอนอาจจะได้รับจากพ่อเขานะครับ
ค่ะ มีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจในบทความ Rolling Stone ที่เราอ้างถึงไปตอนต้นนะคะ เขาตั้งข้อสังเกตว่าประสบการณ์ความเจ็บปวดในวัยเด็กของอีลอน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพ่อนี่แหละ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจโลกทัศน์หรือแรงขับดันอันมหาศาลของเขา แนวคิดเรื่องการสร้างสรรค์เพื่อสู้กับการทำลายล้าง การพยายามทำตัวให้มีประโยชน์มากๆต่อโลก เพื่อกลบความรู้สึกของการเป็นภัยคุกคาม หรือแม้แต่ภารกิจปกป้องโลกจากหายนะต่างๆ เนี่ย มันอาจจะมีรากมาจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน แล้วก็บาดแผลทางใจพวกนี้ก็ได้นะคะ
เป็นมุมมองที่ชวนคิดมาก ๆ ครับ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ Elon มัสก์นี่คือบุคคลที่มีหลายมิติ แล้วก็ขัดแย้งในตัวเองจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งก็อัจฉริยะทางวิศวกรรม ส่งต่อทักษะความรู้ให้ลูก แต่อีกด้านก็คือคนที่ถูกลูกชายเรียกว่าคนชั่วร้าย มีเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวที่อืมน่ากังขา แล้วก็เรื่องฐานะที่เล่าไม่ตรงกับที่ลูกเจอมาเลย
ใช่ค่ะ อิทธิพลของ Errol ต่ออีลอนมันเลยซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ มีทั้งส่วนที่เป็นคุณูปการชัดเจน อย่างเรื่องทักษะความรู้ด้านวิศวกรรม อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเป็นรากฐานสำคัญ แต่ขณะเดียวกันก็มีส่วนที่สร้างบาดแผลทางอารมณ์ ทางจิตใจ ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อบุคลิก แรงผลักดันหรือวิธีคิดของอีลอนมาจนทุกวันนี้ การทำความเข้าใจ Errol ก็อาจจะช่วยให้เราเข้าใจอีลอนได้มากขึ้นในบางมุมนะคะ
ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ความสัมพันธ์ที่มันทั้งรักทั้งชังแบบนี้ มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง มีบาดแผลกับพ่อแม่ โดยเฉพาะกับพ่อแม่ที่เก่งมากๆ แต่ก็มีด้านมืดเนี่ย มันสามารถกลายเป็นเอ่อเชื้อเพลิงขับเคลื่อนความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ ความอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างมหาศาล หรือมันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งท่ามกลางปัจจัยอื่น ๆ ที่หล่อหลอมคนคนหนึ่งขึ้นมา
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ คงไม่มีคำตอบง่าย ๆ นะคะ แต่ก็น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ